เพราะเรื่องดีๆมีทั่วทุกมุมโลก รับฟังข่าวเชิงสร้างสรรค์ เติมฝัน ปั้นแรงบันดาลใจ ในรายการเป็นเรื่องเป็นราว ผู้ดำเนินรายการวัชรินทร์ คันทชา ทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz คุณกำลังฟังเป็นเรื่องเป็นราว ช่วงอยากรู้
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเป็นเรื่องเป็นราวนะคะทุกวันพุธเวลา 4:30 น.ไปจนถึงเวลา 5 น.โดยประมาณทาง 89.5 วิทยุราชมงคลนะคะดิฉันวัชรินทร์ คณชานั่งเป็นเพื่อนคุณผู้ฟังตั้งแต่เช้าตรู่ค่ะเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันในช่วงแรกวันนี้เป็นงาน ที่ศิริราชของเรานะคะแพทยศาสตร์ศิริราชเนี่ยจับมือกับ ดีเอ็นดีไอ ในการที่จะวิจัยแนวทางในการรักษาไข้เลือดออก เราจะเห็นตัวเลขของไข้เลือดออกเนี่ย มีความรุนแรงแล้วก็มีผลต่อชีวิตของผู้คนเราอะมากขึ้นมากขึ้นแต่เราไม่ค่อยเอะใจกันนะเพราะอะไรเพราะว่ามันมีเรื่องอื่นที่เรามองว่ามันเรื่องใหญ่กว่าอย่างเช่นโควิด -19 เนี่ยมันโอ้โหตัวเลขแต่ละวันเนี่ยคือ แทบจะมองกันเป็นตลาดหุ้นเลยนะในช่วงนึงแต่ตัวเลขของผู้เสียชีวิตจากไข้เลือดออกเนี่ยเราลืมกันแต่ศิริราชไม่ลืมนะไปฟังข่าวนี้กันค่ะคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเขาก็ได้ลงนามในข้อตกลงความร่วมมือกับองค์กรด้านการวิจัยและพัฒนาเกี่ยวกับโรคที่ถูกละเลยหรือว่า ดีเอ็นดีไอ เพื่อการพัฒนาด้านการป้องกันและรักษาที่สามารถเข้าถึงได้และมีประสิทธิภาพสำหรับโรคไข้เลือดออกโดยผลของการลงนามครั้งนี้เนี่ยจะมีระยะเวลาในการทำงานร่วมกัน5 ปีค่ะด้วยข้อตกลงดังกล่าวทำให้สถาบันการศึกษาด้านการแพทย์ชั้นนำของไทย อย่างคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนี่ยจะกลายเป็นสมาชิกรายแรกในแผนงานความร่วมมือแบบภาคีระดับนานาชาตินะคะนำโดยกลุ่มประเทศที่มีโรคไข้เลือดออกเป็นโรคประจำถิ่นเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าโรคไข้เลือดออกก็เป็นโรคประจำถิ่นของเรานะคะโดยการอุทิศให้กับการวิจัยที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดความร่วมมือในการค้นหาและก็ส่งมอบแนวทางการรักษาใหม่สำหรับโรคไข้เลือดออกนะคะ ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาค่ะคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลก็บอกว่าแม้เราจะอยู่ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แต่เป็นเรื่องสำคัญที่เราไม่อาจเพิกเฉยในความพยายามที่จะต่อกรกับโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆที่ส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนนับล้านคนทั่วโลกนะคะ หากพูดถึงโรคเขตร้อนที่ถูกละเลยแล้วก็เป็นปัญหาของประเทศไทยอันดับหนึ่งก็คือโรคไข้เลือดออกค่ะการกำจัดโรคนี้ให้หมดไปถือเป็นเป้าหมายของทุกองค์กรโดยเฉพาะหน่วยงานด้านสาธารณสุขที่ศิริราช พยายามในการวิจัยและพัฒนาการรักษารวมถึงความก้าวหน้าด้านวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออกแต่ก็ยังให้ผลลัพธ์ไม่เป็นที่น่าพอใจนะคะความร่วมมือครั้งนี้กับ ดีเอ็นดีไอ ก็เป็นก้าวที่สำคัญในการทำงานร่วมกับองค์กรระดับนานาชาติเพื่อที่จะส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของประเทศไทยให้เป็นหนึ่งในสถานที่วิจัยและพัฒนาทางการแพทย์ที่น่าเชื่อถือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงการสนับสนุนให้ควบคุมโรคไข้เลือดออกในประเทศไทยได้อย่างถาวรนะคะ ไข้เลือดออกหรือว่าอีกชื่อนึงเนี่ยเราจะเรียกว่าไข้เดงกีเป็นโรคเขตร้อนที่ถูกละเลยโดยมีความเกี่ยวข้องคือมีความผกผันผันผวนตัวแปรที่สำคัญก็คือเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวนมีความเปลี่ยนแปลงก็เป็น1ใน10ของภัยคุกคาม ในระบบสาธารณสุขทั่วโลกค่ะ อาการของโรคเนี่ยสามารถพบได้ตั้งแต่มีไข้คลื่นไส้อาเจียนปวดตามร่างกายรวมไปถึงเจ็บกล้ามเนื้อข้อต่อหรือว่ากระดูกด้วยความรุนแรงของอาการดังกล่าวก็เลยทำให้ไข้เลือดออกเนี่ยบางทีก็รู้จักกันในชื่อไข้กระดูกแตกนะคะสำหรับไข้เลือดออกที่เรียกว่าไข้เลือดออกไวรัสเดงกีสามารถทำให้เกิดอาการช็อกเลือดออกภายในอวัยวะ ภายในล้มเหลวหรือเสียชีวิตได้นะคะ โดยตัวเลขผู้ติดเชื้อไข้เลือดออกทั่วโลกเนี่ย มีผู้ติดเชื้อสูงถึง390ล้านคนต่อปีค่ะมากกว่า100ประเทศคือมีการแพร่ระบาดไปแล้วเนี่ยมากกว่า100ประเทศ แต่ยังไม่มีการรักษาไข้เลือดออกโดยเฉพาะนะคะซึ่งสิ่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นเหตุให้ผู้คนเนี่ยได้รับความทุกข์ทรมานจากการเจ็บป่วยแต่ยังส่งผลที่จะเป็นภาระ สำหรับระบบสาธารณสุขในพื้นที่เหล่านั้นอีกด้วยโดยอีก70% ของภาวะโรคไข้เลือดออกทั่วโลกเนี่ยอยู่ใน เอเชียซะเป็นส่วนใหญ่โรคไข้เลือดออกชนิดร้ายแรงเนี่ยได้เป็นสาเหตุสำคัญในการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วก็เป็นสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตในเด็กและผู้ใหญ่อีกด้วยนะคะส่วนในประเทศไทยค่ะพบผู้ติดเชื้อโรคไข้เลือดออกหลายหมื่นรายในแต่ละปีค่ะซึ่งจะมีการระบาดหนักๆในทุกๆ 2-3 ปีอย่างล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี 2562 มีการระบาดโรคอย่างกว้างขวางในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ประเทศไทยมีผู้ป่วยมากกว่า 131,000 รายค่ะ ความร่วมมือครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีเป้าประสงค์ที่จะนำไปสู่การค้นพบวิธีการรักษาใหม่ที่จะช่วยเยียวยารักษาอาการไข้เลือดออกป้องกันไม่ให้โรคพัฒนาไปสู่ไข้เลือดออกชนิดร้ายแรงนะคะรวมถึงช่วยลดแรงกดดันที่มีต่อระบบสาธารณสุขค่ะ DNDI เนี่ยเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรซึ่งดำเนินการมาอย่างยาวนานในเรื่องของโครงการด้านการแพทย์ระดับนานาชาติโดยเป็นการทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญระดับโลกมากมายค่ะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของการแบ่งปันองค์ความรู้ข้อมูลแล้วก็วิทยาการต่างๆที่เท่าเทียมและก็รวดเร็วรวมถึงงานด้านการระดมทุนช่วยเหลือด้านต่างๆนะคะ การค้นหาวิธีการรักษานับว่าเป็นเรื่องสำคัญ ที่สุดเพราะว่าไข้เลือดออกนั้นมีอัตราการแพร่กระจายอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นผลมาจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงมีการคาดการณ์เอาไว้ว่าจะไม่เพียงส่งผลในเรื่องของสถานการณ์ของโรคไข้เลือดออกในแหล่งที่เป็นโรคประจำถิ่นให้แย่ลงไปกว่าเดิมเท่านั้นแต่ การที่จะจำกัดพื้นที่ในการแพร่กระจายเนี่ยก็จะช่วยทำให้ผลกระทบของโรคนี้เนี่ยลดน้อยลงไปนะคะโดยตัวเลขอุบัติการณ์ของโรคไข้เลือดออกเพิ่มขึ้น85%นับตั้งแต่ปี 2533 จนถึงปี 2562 ที่ผ่านมาเนี่ยโดยอุณหภูมิของโลกที่สูงขึ้นจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็มีการทำนายว่าจะทำให้เชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคมีการขยายตัวได้ไวขึ้นรวมถึงอัตราการรอดชีวิตการขยายพันธุ์และการเกาะกัดของยุงที่เป็นพาหะของโรคด้วยเนี่ยมีการคาดการณ์ถึงจำนวนผู้ที่มีความเสี่ยงของโรคไข้เลือดออกเนี่ยจะแตะไปที่60% ของจำนวนประชากรโลกในปี 2623 นะคะด้วยสาเหตุจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงมีการเดินทางข้ามไปมาระหว่างกันมากขึ้นรวมถึงการขยายตัวของชุมชนเมืองที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วการเติบโตด้านสถิติของประชากรด้วยนะคะโดยข้อตกลงครั้งนี้เนี่ย จะนำมาซึ่งความร่วมมือในการศึกษา โครงการศึกษาร่วมกันต่างๆมีการต่อยอดการศึกษาวิจัยขั้นก่อนคลินิกในด้านการรักษาที่มีความเป็นไปได้การทดสอบประสิทธิผลของยาชนิดเก่าที่จะนำมาใช้นะคะรวมถึง การดำเนินการทดลองทางคลินิกของยาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นด้วยนะคะนี่ก็เป็นความร่วมมือที่ดีซึ่งต้องยอมรับค่ะว่าในเรื่องของพัฒนา ด้านการแพทย์ของเราเนี่ยหรือมาตรฐานด้านการแพทย์ของเราระบบสาธารณสุขของเราเนี่ยได้รับการยอมรับไปทั่วโลกนะคะก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะเดี๋ยวพักฟังเพลงครู่หนึ่งค่ะกลับมาในช่วงหน้าเรื่องราวจากต่างประเทศรอคุณผู้ฟังอยู่ค่ะ
คุณกำลังฟังเป็นเรื่องเป็นราวช่วงอยากเล่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของเป็นเรื่องเป็นราวค่ะเรื่องราวจากต่างประเทศที่จะหยิบมาพูดคุยกันเนี้ยหลายคนน่ะคงจะได้ยินแว่วๆแล้วได้เห็นรูปธรรมที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของ Vision 2030 ที่จะมีการปฏิรูปซาอุดิอาระเบียที่เขาได้เปิดเผยสู่สาธารณะและเราได้ผลพวงยังไงก็คือมีการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียซึ่งมีการคาดว่า เขามีความต้องการแรงงานของเราที่จะเข้าไปทำงานในซาอุดิอาระเบียมากขึ้นนะคะทีนี้ได้โอกาสก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่า vision ในการปฏิรูปซาอุดิอาระเบียที่เขาตั้งธงไว้ว่าเขาจะไม่ง้อน้ำมันเพราะว่าที่บอกว่าไม่ง้อน้ำมันเนี่ยก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศที่ ผลิตน้ำมันส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะแต่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะด้วย เทรนด์ของโลกที่ต้องการที่จะลดการใช้พลังงานฟอสซิลให้ลดลง เทรนด์ของโลกไปเป็นมุมนี้มันก็เลยทำให้ เขาต้องการที่จะกระจายความเสี่ยงออกมาจากน้ำมันนะก็เลยเปิด Vision 2020 ออกมาซึ่งถูกกล่าวถึงกันมากเป็นแผนปฏิรูปเศรษฐกิจสังคมที่ออกแบบมาเพื่อให้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยไม่พึ่งพาน้ำมันโดยสำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยเขาก็รวบรวมสาระสำคัญเดี๋ยวดิฉันจะไล่เรียงให้ฟังนะคะ ประเด็นแรกก็คือมีการตั้งกองทุนการลงทุนสาธารณะโดยการปรับโครงสร้างกองทุนการลงทุนสาธารณะหรือว่า PIF ที่รัฐบาลเป็นเจ้าของเนี่ยจะเปลี่ยนซาอุดิอาระเบียจากผู้ส่งออกน้ำมันอันดับหนึ่งของโลกมาเป็นมหาอำนาจด้านการลงทุนก็คือเขามีเม็ดเงินอะที่จะไปลงทุน ตัวอย่างการลงทุนที่เราเห็นมาโดยตลอดนะสำหรับ ประเทศแถบตะวันออกกลางเนี่ยเราจะเห็นสายการบินเขาเป็นเจ้าของสายการบินแบบคือเขามีน้ำมันเหลือเฟือนะสายการบินที่บินไปทั่วโลกแล้วก็เป็นฮับการบินของโลกเนี่ยอยู่ในแถบตะวันออกกลางเนี่ยหลายๆสายการบินอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะตัวอย่างหนึ่งของการที่เขาจะปรับเปลี่ยน โครงสร้างการลงทุนให้มีกองทุนการลงทุนสาธารณะนั่นหมายความว่าเขามีเงินนี่เขาก็สามารถที่จะเจียดไปลงทุนใน ภาคอุตสาหกรรมหรือในหน่วย sector ที่เขามองว่าจะทำกำไรให้กับเขาได้โดยในปี 2558 ที่ผ่านมาเนี่ย PIF สามารถสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนต่างๆในอุตสาหกรรมอื่นๆทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ 30,000 ล้านริยอลหรือ 80,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็มีการตั้งเป้าว่าจะเพิ่มสินทรัพย์ของตนจาก 600,000 ล้านริยอลเป็น 7 ล้านล้านริยอลนะคะรวมถึงอะไรมีการพูดถึงว่าเม็ดเงินเหล่านี้อาจจะมา จ้างให้เราเนี่ยเป็นโรงครัวให้กับเขาผลิตอาหารให้กับเขาอย่าลืมว่าตะวันออกกลางเนี่ยไม่มีพื้นที่ในการทำเกษตรกรรมนะแล้วเราเองนะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเพียงแต่ว่า หน่วยงานภาครัฐของเราก็ต้องทันนะว่าไม่ใช่ว่าเขามาจ้างเกษตรกรเราส่งของดีไปให้เขาทั้งหมดเลยแต่เรากินของที่เกรดต่ำลงมาหรือสัญญาผูกขาดทำให้เราเองนั้นเสียประโยชน์ตรงนี้ หน่วยงานภาครัฐก็ต้องเท่าทันด้วย ประเด็นที่2ก็คือการทำซาอุดิอารามโคก็คือการเปลี่ยนบริษัทโฮลดิ้งด้านพลังงานคณะกรรมการบริหารมาจากการเลือกตั้งนะคะนำบริษัทลูกบางแห่งเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์โดยบริษัทแม่มีมูลค่ากว่า2ล้านล้านดอลลาร์การนำหุ้นไม่ถึง 5% ไปเปิดขายให้สาธารณะครั้งแรกหรือที่เราเรียกว่า IPO ก็คือขายหุ้นแค่ 1% เนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำ IPO ครั้งใหญ่ที่สุดของโลกละเพราะว่ามูลค่าการลงทุนของเขาถึง2ล้านล้านดอลลาร์นะคะ ประการต่อมาก็คือการปรับโครงสร้างเพื่อให้สถานะทางการเงินหน่วยงานของรัฐอยู่รอดได้ในระยะยาวค่ะโดย Vision 2020 เนี่ยเลือกใช้การปรับโครงสร้างหน่วยงานและก็สินทรัพย์ของรัฐแทนการลดค่าใช้จ่ายเป็นปัจจัยสำคัญการปฏิรูปไม่จำเป็นว่ารัฐ ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ครั้งใหม่แต่เป็นการทำโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่แล้วต่อไปอย่างเช่น ปรับโครงสร้างของกระทรวงเคหะส่วนเงินอุดหนุนแห่งรัฐให้ใช้อย่างระมัดระวังนะคะเพราะว่าเงินที่ให้กับประชาชน ที่จำเป็น ต้องได้ไม่ใช่ให้กับกลุ่มคนรวยก็คือมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สแกนการลงทุนว่ามีลดความเหลื่อมล้ำของประชากรของเขานั่นเองนะคะประการต่อมาก็คือด้านการทหารรัฐบาลมีแผนที่จะตั้งบริษัทโฮลดิ้ง1แห่งทำอุตสาหกรรมกลาโหม ไอ้คำว่าอุตสาหกรรมกลาโหมเป็นอะไรบ้างลองนึกเอานะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นให้เป็นกิจการของรัฐเต็มรูปแบบต่อมาก็ค่อยจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ซาอุดิอาระเบียคาดว่า ได้ทำแล้วเสร็จไป ในปี 2560 แล้วนะคะในส่วนของ การลงทุนด้านการทหารประการต่อมาก็คือเรื่องของระบบกรีนการ์ดซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็จะทำระบบกรีนการ์ดเนี่ยมาใช้ภายใน 5 ปีจากนี้ไปนะคะเพื่อให้ชาวต่างชาติเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตและทำงานในราชอาณาจักรในระยะยาวได้ประการต่อมาก็คือการทำเหมืองแล้วก็พลังงานหมุนเวียนโดยซาอุดิอาระเบียเนี่ยตั้งเป้าผลิตพลังงานหมุนเวียน 9.5 กิกะวัตต์แล้วก็ต้องมีอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นอุตสาหกรรมทำเหมืองต้องสร้างผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP เนี่ยสู่ระดับ 9.7 หมื่นล้านริยาลหรือ 2.59 ล้าน 2.59 หมื่นล้านดอลลาร์ เพิ่มการจ้างงานในอุตสาหกรรมนี้เป็น 90,000 คนภายในปี 2563 ภายในปีนี้นะคะ ทางด้านผู้แสวงบุญซาอุดิอาระเบียเล็งรับผู้แสวงบุญเพิ่มจากปีละ 8 ล้านคนเป็น 30 ล้านคน โอ้โห เยอะมากนะ 8 ล้านคนเป็น 30 ล้านคน หลับตาให้ดีนึกถึงว่าวันนี้รับคนได้ 8 ล้านจะเพิ่มเป็น 30 ล้านยังไง ระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานต้องรองรับได้ การเดินทางที่พักอาหารต้องรองรับได้นะคะ โดยเป้าหมายของ Vision 2030 เนี่ยมีเป้าหมายอื่นๆรวมอยู่ด้วยมากกว่า 12 ข้อ ในขณะที่ประกาศแผนยังไม่มีรายละเอียดว่าจะบรรลุเป้าหมายได้ยังไงนะคะ แต่ปลายทางคือเขาตั้งเป้าไว้ว่าในปีพุทธศักราช 2573 รัฐบาลเนี่ยจะต้องมีรายได้ที่ไม่ได้มาจากน้ำมันเนี่ยทะลุ 6 แสนล้านริยอล ภายในปี 2563 และ 1 ล้านล้านริยอลภายในปี 2573 นะคะ อ่านออกเสียง ลำบากประมาณหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการว่างงานนะเขาจะลด การว่างงาน ให้เหลือ 7% จากเดิมเนี่ยที่มีการว่างงานอยู่ที่ร้อยละ 11.6 นะคะด้วยการกระตุ้นให้สถาบันการเงินจัดสรรเงินลงทุน 20% ของทั้งหมดมาให้วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดเล็กภายในปี 2573 ก็มีการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศเพิ่มขึ้น 5.7% ของ GDP นะคะมีเงินออมภาคครัวเรือนเพิ่มขึ้นจาก 6% ของรายได้ครัวเรือนเพิ่มจาก 6 เป็น 10% สัดส่วนการส่งออกที่ไม่ใช่น้ำมันเพิ่มขึ้นจาก 16% เป็น 50% สูงทีเดียวนะคะของ GDP แล้วก็จะมีการเพิ่มแหล่งโบราณคดีที่ได้รับการรับรองจากยูเนสโกเป็น 2 เท่า แล้วก็มีสุดยอดร้อยเมืองโลกเนี่ยในสุดยอดร้อยเมืองโลกจากทั่วโลกเนี่ยจะต้องอยู่ในซาอุดิอาระเบีย 3 เมืองนะเขาตั้งเป้าแบบนั้นแล้วก็เพิ่มจำนวนชาวซาอุที่หันมาเล่นกีฬา อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง เป็น 40% จากตอนนี้มีอยู่แค่ 30% แต่หลังจากผ่านไป 5 ปีโดยแผนนี้ได้มีการใช้มาแล้ว 5 ปีนะสภากิจการเศรษฐกิจและการพัฒนาซาอุดิอาระเบียก็ได้มีการทบทวนว่า 5 ปีจากการประกาศวิชั่น 2030 เนี่ย พบว่าในเดือนเมษายนของปี 2564 ประสบความสำเร็จใน 3 ทีมหลักค่ะซึ่งประกอบด้วยสังคมรุ่งเรืองเศรษฐกิจมั่งคั่งประเทศชาติก้าวไกล โดยเว็บไซต์ Arab News เนี่ยรายงานถ้อยแถลงสภากิจการเศรษฐกิจและพัฒนาซาอุดิอาระเบียก็บอกว่าการเข้าถึงบริการสาธารณสุขฉุกเฉินภายใน 4 ชั่วโมงตอนเปิดตัวแผนอยู่ที่ 36% เพิ่มเป็น 87% การจัดการถนนดีขึ้นการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนรายปีลดลงจาก 28.8 คน ต่อประชากร 100,000 คนเหลือ 13.5 คนนะคะนี่คืออัตราการเสียชีวิตนะคะแล้วก็จำนวนประชาชนที่หันมาเล่นกีฬาสัปดาห์ละ1ครั้งเนี่ยเพิ่มจาก 13% เป็น 19% ในปี 2563 แหล่งโบราณคดีท่องเที่ยวได้เพิ่มจาก 241 แห่งในปี 2560 มาเป็น 354 แห่งในปี 2562 ก็ ช่วยสร้างงานในภาคการท่องเที่ยวแล้วก็สร้าง GDP อย่างมีนัยยะนะคะ แล้วก็มีการ ทำเมืองไฮเทคก็คือนีออมนะคะมูลค่า 500,000 ล้านดอลลาร์ให้เป็นศูนย์กลาง ของเศรษฐกิจก็กำลังก่อสร้างอยู่บนทะเลแดงนะคะโดยโจเซฟ แบตลีย์ CEO บริษัท Tech and Digital Holding ของ NEOM เนี่ยก็เปิดเผยกับ AFP ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาว่าที่เมืองไฮเทคแห่งนี้เนี่ยจะมีหุ่นยนต์แล้วก็กำลังทดลองแท็กซี่ลอยฟ้า เดินหน้าเปิดรับผู้อาศัยและธุรกิจได้ตามแผนค่ะโดยจะสามารถเปิดให้บริการได้ในปี 2568 นะคะส่วนทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ยการพัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นเสาหลักของโครงการ Vision 2030 เพื่อเตรียมพร้อมเศรษฐกิจซาอุดิอาระเบียที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกอาหรับให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งพาน้ำมันโดยทางการซาอุดิอาระเบียก็โหมโฆษณาแหล่งโบราณสถานทะเลทรายทิวทัศน์งดงามแล้วก็ชายหาดแต่ก็ยังเน้นแหล่งท่องเที่ยวในเมืองใหญ่อย่างกรุงริยาดแล้วก็เจดด้านะคะเมืองท่าริมฝั่งทะเลแดงทางภาคตอนออกที่ทางการทุ่มเม็ดเงินไปมากมายนะคะให้มีแหล่งบันเทิงนะคะ โดย AFP เนี่ยก็ได้รายงานด้วยว่าที่ผ่านมามกุฎราชกุมารมูฮัมหมัดทรงพยายามจะปรับภาพลักษณ์อนุรักษ์นิยมสุดขั้วของประเทศโดยอนุญาตให้มีการเปิดโรงภาพยนตร์ให้ผู้หญิงสามารถขับรถได้ผู้หญิงกับผู้ชายไปดูคอนเสิร์ตไปแข่งขันกีฬาด้วยกันได้แต่ว่าทางอับดุลลาอันฟาเอสนะคะซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านการวางแผนเศรษฐกิจมองว่าการปฏิรูปการท่องเที่ยวไม่ใช่มีแค่นั้นนะคะจำเป็นจะต้องมีโครงสร้างพื้นฐานมารองรับด้วยไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางโรงแรมแล้วก็ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยรัฐบาลก็จะต้องสร้างจิตสำนึกประชาชนให้เห็นความสำคัญของการท่องเที่ยวด้วยนะคะก็คือเรื่องของการใส่ service mind นะถ้าฟังถึงตรงนี้ถ้าเกิดคนไปเที่ยวแล้วไม่ยิ้มให้เขาไม่บริการให้เขาเนี่ยก็ยากอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นประเทศไทยน่าเที่ยวที่สุดนะคุณผู้ฟัง นี่คือทั้งหมดนะกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ดิฉันวัชรินทร์ คันธชาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการเป็นเรื่องเป็นราวได้ทาง FM 89.5 MHz รับฟังย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ www.radio.rmutt.ac.th และที่ทางแฟนเพจ Facebook วิทยุราชมงคลธัญบุรี